ชาวอุตรดิตถ์มีงานอีเวนต์อีกแล้วจ้า รวมของกินตัวตึงกับงาน Fin Vacation เพียง 5 วันเท่านั้น 22-26 ตุลาคม 68 เทศกาลอาหารสุดฟินเสิร์ฟกว่า 100 เมนู เมนู feel good จากร้านดังทั่วประเทศ มีมุมถ่ายรูปชิคๆเล็กๆน้อยๆทอดมันปลาเจ้านี้ควักเป็นไอศครีมเลยจ้ากระเพาะปลาขึ้นเงามันสุดๆทะเลดองหรือกุ้งแช่น้ำปลาก็มีอยู่หลายร้านฮอทดอกแดงใหญ่ๆโตๆราดน้ำจิ้มกรอบๆทาโกยากิลูกกลมๆซูชิเรียงกันเป็นตับใครหาของกินต้องรีบมาไก่ย่างตัวใหญ่ตัวเบิ้มชาชีสหรือจะเป็นโกโก้ขูดก็มีนะลาซานญ่ายายารสชาติอร่อยชีสยืดมากชอบเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์บัตเตอร์เบียร์ประหนึ่งว่าอยู่ในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ชนแก้วไปต่อห้ามพลาดกับตัวม้วนเตยหอมมาแต่ไกลเขาทำสดๆใหม่ๆโชว์กันให้เห็นๆได้ไส้มะพร้าวอ่อนทุกชิ้นสำหรับสายซีฟู้ดปูหรือกุ้งก็มีให้เผาเดินไปร้านนี้ป้าโชว์ว่าแขนดำเพราะว่าไฟแรงมากในการอบหมูเป็นร้านที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเดินมาตรงซอยแรกๆซ้ายมือจะเป็นโซนเกาหลีแพนเค้กญี่ปุ่น
เกาหลี
เออใช่อันเนี้ยพิซซ่าญี่ปุ่นตั้งหากต่อมาเดินไปเห็นตือคาโคเขาทอดใหม่ๆน้ำมันใสๆยังมีอีกหลายโซนเลยให้เพื่อนๆได้เดินแล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินมีที่นั่งด้วยนะไม่ต้องกลัวเมื่อย100 เมนูมีอยู่จริงแท้ๆมีของคาวของหวานของกินเล่นจะซื้อกินนี่หรือจะหิ้วกลับบ้านก็แล้วแต่จะสะดวกเลยครับเพื่อนๆแล้วอย่าลืมเดินมาหาน้องมะเขือเทศมาถ่ายรูปกับน้องนิดนึงนะช่วงเย็นๆหัวค่ำก็จะมีการเล่นดนตรีสดจากวงในพื้นที่งานจัดอยู่หลังห้างฟรายเดย์เริ่มตั้งแต่บ่าย 3เป็นต้นไปแล้วมาเป็นเพื่อนกันในกดติดตามขอบคุณครับ